ข้าพเจ้าพร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลายกราบ สักการะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระบรมสารีริกธาตุพระธรรมไตรปิฎก พระอริยสงฆ์ทุกหมู่เหล่า กับทั้งพระมหาโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย เป็นที่พึ่งสูงสุดตลอดชีวิตตราบถึงพระนิพพาน นับตั้งแต่อดีตกาลนานแสนนานอันหาจุดเริ่มต้นไม่ได้จนถึงบัดนี้ ข้าพเจ้า และสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มืดบอดเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ เป็นผู้ไม่รู้ไม่เห็นฝั่ง ล้วนเป็นผู้เคยกระทำกรรมชั่วด้วยความโลภความโกรธ ความหลงทางกายวาจาใจหากในกาลก่อนได้เคยประทุษร้าย มีทิฏฐิมานะแรงกล้ายกตนเหนือพระรัตนตรัย หากเคยใช้ปัญญาอันน้อยนิดของตนดูหมิ่นพระธรรมคัมภีร์หรือดูแคลนผู้อื่น ได้เคยขัดขวางการศึกษาสืบทอดพุทธิปัญญา หากเคยได้ทำอนันตริยกรรมฆ่าบิดามารดาและผู้มีพระคุณ หากเคยประทุษร้ายต่อพระตถาคตเจ้าจนถึงพระโลหิตห่อ หากเคยยุยงส่งให้แต่ความสามัคคีสร้างมลทินแปดเปื้อนต่างๆแก่อาราม ขัดขวางทำลายวัตรปฏิบัติของหมู่สงฆ์ของตนเองและของพุทธบริษัททั้งหลาย หากเคยได้ทำลายอารามพระธาตุสถูปเจดีย์ทำลายสิ่งของต่างๆ ในสาธารณะหากเคยได้เข็นฆ่า เบียดเบียนชีวิตของสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง หากเคยได้ลักขโมยทรัพย์ของผู้อื่นปัจจัยสงฆ์หากตนเองเคยกล่าวเท็จหรือใช้ความอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสี ผู้บริสุทธิ์หรือด่าทอให้ผู้อื่นเสียหายหากเคยได้ล่วงละเมิดสามีภรรยาบุตรธิดาอันเป็นที่รักที่หวงแหนยิ่งของผู้อื่น หากเคยได้มีความเห็นผิดเที่ยวประกาศว่า บาปบุญไม่มีผล สั่งสอนพระธรรมในทางที่ผิดทำลายพุทธเจตของผู้ปรารถนาพุทธภูมิให้เสื่อมถอยหากเคยได้คบมิตรชั่วอกตัญญูไม่เชื่อฟังคำสอนของบิดามารดาและครูบาอาจารย์เคยทุจริตฉ้อโกงด้วยวิธีการต่างๆหากชาติก่อนเคยเกิดเป็นสตรีได้ทำแท้งหรือมีส่วนร่วมยังชีวิตให้ลูกน้อยในครรภ์ของตนหรือของผู้อื่นสิ้นไป โดยได้กระทำกรรมชั่วทั้งหมดนี้ก็ดี หรือสั่งสอนให้ผู้อื่นทำตามก็ดีหรือเมื่อตนเองได้รู้ได้เห็นผู้อื่นกระทำผิดแล้วพลอยยินดีตามความผิดความชั่วนั้นก็ดี วิบากกรรมเหล่านั้นมากมายมหาศาลยิ่งนักไม่อาจจะนับได้ถ้วนหาขอบเขตสิ้นสุดไม่ได้เลยเป็นอุปสรรคปิดกั้นมรรคผลนิพพานและความเจริญทั้งปวงจะต้องตกสู่อบายภูมิรักทุกข์ทรมานเป็นแน่แท้ บัดนี้ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดความเกรงกลัวและละอายยิ่งนักด้วยจิตเจตนาที่แน่วแน่มั่นคงกราบขอขมากรรมหลั่งน้ำตาเพราะสำนึกต่อความผิดในอดีตได้พลาดพลั้งไปแล้ว ขอพระรัตนตรัยพระกสิติคันโพธิสัตว์เจ้าและพญายมราชทั้งหลายโปรดเมตตาอนุเคราะห์และเป็นสักขีพยานในการขอขมากรรมในครั้งนี้โปรดประทานรัศมีที่บริสุทธิ์แก่ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลายขอเวรกรรมทั้งหลายระงับทุเลาเบาบางจนหมดสิ้น ขอให้มีจิตและปัญญาปฏิบัติผ่องแผ้วคลายเศร้าหมองพบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ต่อจากนี้จะขอตั้งมั่นในพระรัตนตรัยและศรัทธาในบุญบาปว่ามีจริงให้ผลจริง ไม่กล้าจะทำความชั่วทั้งปวงแม้เล็กน้อยอีกต่อไป สาธุสาธุสาธุ